เพื่อนๆครับ ธนาคารที่แนะนำในการกรอกรับรายได้จากโฆษณาใน Facebook คือธนาคารพาณิชย์นะครับ ก็จะมีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ในส่วนของธนาคารที่เป็นธนาคารรัฐบาลอาจจะมีปัญหาเรื่องความล่าช้าในการดำเนินการเนาะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกรอกตามคำแนะนำพวกนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่มีปัญหานะครับ ส่วนใครที่กรอกผิดนะครับ สามารถแก้ได้นะครับ ตรงช่องการรับรายได้นะครับ ตรงการตั้งค่านะครับ ผมมีคลิปวิดีโอสอนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องตกใจใครที่กรอกชื่อผิดนะครับ หรือกรอกประเทศผิดนะครับ ตอนนี้สามารถแก้ได้แล้วนะครับ ในส่วนของการขอแก้ไขชื่อหรือขอแก้ไขประเทศนะครับ เราต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ของ Meta นะครับ ในส่วนของ Payout Support นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำวิธีการเป็นขั้นตอนเข้าใจง่าย ๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ แก้ได้หมดนะครับ ว่าสบายใจได้ครับผม